ให้เป็นท่าออกกำลังกายกันดีกว่านั่งเท้าจ้ารู้ไหมออกกำลังกายวันดียังไงมันจะช่วยประวัาาาทั้งเ็กเประวานจะลดอดปดืนจะหายไป่วยไตยจะกลับมาใสาสะอาดเลือดฝาดจะกลับมาหน้าจะเด้งเด้งเด้งสมองจะแล่นฟรี ห้าแท้ข้าบแท็กซี่ก็ยื่นแขนออกมากันเร็วต่อจากนั้นก็สะบัดแขนซ้ <like Momo S 1> ่ขวากข้าออกไปข้ารีบห้า